ใส่เม็ดกล้า ข้าว ก็ประมาณนี้นะ สี่ห้าเม็ด สามสามเม็ดขึ้นไป อันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ อันนี้กบแล้วนะอันนี้กบแล้ว เราใช้ดินแล้วก็ ใช้ดินแล้วก็ใช้ ถ่านถ่าน ถ่านผงทุบทุบละเอียด ผสมกับดินเหนียว ใส่ถ่านใส่ขี้ถ่านลงไปก่อน แล้วก็ค่อยดินเหนียวกลบหน้าอันนี้ก็ทำไปแล้วอันนี้สามแผง นี่หนึ่งแผง สองแผง สามแผง นี่สองอันนี้ยังไม่ทำ ส่วนนั้นก็ทำไปแล้ว สามแผง ทำไว้แต่เมื่อคืน อันนี้ทำไม่ทันกันเลยมาทำตอนเช้า เราลองเพาะดู ว่ามันจะโอเคไหมสำหรับข้าว เพาะต้นกล้าในถาด มี สี่ร้อยสามสิบสี่ หลุมต่อถาด โอเคสวัสดี